บ่
ยิ่งไปเยี่ยมยิ่งไม่อยู่
สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ตอนคณะทัวร์ของเราก็เดินทางมาถึงร้านอาหารแม่บรรณานะฮะ หลังจากทำภารกิจส่วนตัวกันก็รองท้องกันด้วยข้าวต้มนะฮะแตงโมกาแฟขนมปังนะครับ ความรู้สึกท่านผู้เกษียณวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สว่าง
สว่างเลยใช่ไหม
สว่างกันดีกว่า
พร้อมสำหรับคืนนี้นะฮะ พอจะลึกครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนกันได้คมทัศน์นะ พร้อมเต็มที่นะฮะ โอเคนี่คือบรรยากาศอาหารเช้านะครับ <laughs> ก็อาหารก็อร่อยนะครับ ทานได้เลยนะครับ นะฮะ มี ต้มจืด กะเพรา นะครับ ก็ ใครชอบอาหารอ่อนเนาะ <coughs> ข้าวต้มก็มีให้นะครับ โอ้เป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่ค่อยแน่นอนเลย
ไม่ค่อยแน่นอนเลยใช่ไหม <laughs> ฟิตดีนะครับผม พอยายเป็นไงครับวันนี้ โอเคนะอาบน้ำแล้วนะ <laughs> ชุดเดิม <laughs> สวัสดีท่านนายกครับสวัสดีครับตอนเช้าครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เช้านี้ <laughs> นะ ดูสดใสดีนะครับท่านนายกของเราวันนี้นะครับ อันนี้ก็ทานแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะครับ <laughs> ท่านผอ.ประสิทธิ์วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
สำหรับการเดินทางเริ่มต้นนะเช้านี้นะครับผม
เตรียมตัวลงทะเลอย่างเดียวครับ
<laughs> ครับ
หาคู่ลงทะเลด้วย
ใช่ครับสพมของเรานะครับผม <laughs> นะฮะ ลองท้องกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งกินเยอะนะฮะเดี๋ยวจะไปกินบนเรือต่ออีก <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร <coughs> แม่บรรณารีสอร์ทของฝากนะครับหลังจากที่เราทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้ว นะเราก็มาดูบรรยากาศที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ บรรยากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ครับนะเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับ ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ เสร็จจากนี้โปรแกรมต่อไปเราก็จะไป จังหวัดตราดนะครับ ไปที่ท่าเรือเข้าท่านะครับ เพื่อที่เตรียมตัวข้ามฝั่งขึ้นเฟอร์รี่ข้ามฝั่งไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับไอ้จังชื่อเกาะช้างนะครับ นะฮะ คลิปนี้แหละจะได้ไปเปิดตอนเย็น <laughs> อ่า
โอ้ย หยาดไม่กันดึงกันไปกันมาปานว่าไอ้
สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านครับ สู้ๆนะฮะ <laughs> สู้ๆนะครับบอครับ <laughs> ตอนนี้เราก็รอ 8:30 น.นะฮะเราก็จะเริ่มเคลื่อนไปที่
เงาะป่าบ้า
ร้านกาแฟที่โฮมสเตย์นะฮะ
ใบยังไงสิมา สู่อาย
เนี่ยครับ
หัวใจไม่แพ้
ท่านพอพร้อมแล้วนะฮะ
อายก็ฮักจริง
พอสมานเป็นไงครับ
คนอื่น
พร้อมนะฮะ
พูดมากพลันดีไหมล่ะ
ดูเหมือนจะเหงานะครับพอวิทย์
ก็ลอง
เมื่อดาว
อันนี้น้องใบเฟิร์นนะฮะถูกต้องนะฮะ สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเขาทำอะไรกันสวัสดีครับท่านผอเข็มเพชร พร้อมไหมฮะเช้านี้ก่อนที่เราจะข้ามฝั่งนะฮะ พื้นที่ข้างล่างเขาเริ่มแล้วนะฮะ <laughs> เปลี่ยนง่าย
ตอนนี้ข้างล่างนะครับไม่มีแม่ไม่มีเจ้าแต่นักดนตรียึดนะครับเป็นเวที
เริ่มมี
เดี๋ยวไปมาเดี๋ยวนักดนตรีก็จะเอาถ้วยมาตั้งแล้วก็ร้องไปด้วยเล่นไปด้วย
ตอนนี้เรา นันทนาการก่อนไปก่อนนะฮะ <laughs> โอเคสู้ๆกันทุกท่านครับ <laughs> ตอนนี้เรามาถึง โฮมสเตย์นะครับที่เป็นร้านกาแฟ ชื่อดัง นะครับ เป็นคร่าวๆแล้วนะครับผมแต่ว่าเราก็จะเจอฝนนะฮะ <laughs> รอหลบฝนกันก่อนนะฮะ <laughs> บรรยากาศก็จะชุ่มฉ่ำนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตถ่ายภาพแป๊บ ยามเช้านะครับผมวันนี้หน้าตา ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ <laughs> พร้อมมากวันนี้นะครับผู้เกษียณของเรานะครับ <laughs> พร้อมผู้ดูแลนะครับ <laughs> บรรยากาศตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับไม่มีใครกล้าเสี่ยงนะครับตากฝนนะฮะ <laughs> กาแฟก็อยากกินนะฮะ <laughs> แต่กลัวเปียกฝนมากกว่านะช่วงนี้ <laughs> ครับ ตอนนี้สาวๆก็รอไปซื้อกาแฟกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ผู้เกษียณก็ทักทายกับ นะผู้มาร่วมเป็นกำลังใจนะครับ <laughs> คณะผู้บริหารฝ่ายหญิงเหรอ <laughs> ตอนนี้ก็ได้แต่ เฝ้ามองดูห่างๆนะครับ <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงกับฝนเนี่ย <laughs> นะเราก็จะเห็นโฮมสเตย์ส่งล้านนานะครับ สวยครับ แต่ว่า ฝนมันตกนะครับ เราก็เข้าใจนะว่าแถวจันทบุรีภาคตะวันออก กำลังวางแผนกันว่าจะไปหรือไม่ไปดีนะฮะ <laughs> ตัดสินใจว่าจะไปหรือเปล่านะฮะ ผู้กล้าของเราไปแล้ว <laughs> ทนไม่ไหวนะครับกินกาแฟหอมเหลือเกิน ตอนนี้ก็มีผู้ที่จะไปซื้อกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของรีสอร์ทนะครับ <laughs> อันนี้คณะอีกคณะหนึ่งนะครับ จากศรีสะเกษเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป หากาแฟทานก่อนนะครับ <laughs> เช้าเช้า ผู้กล้าของเรานะครับถ่าย เลยท่ามกลางสายฝนนะครับ ก็สวยดีครับ เป็นบรรยากาศของ ชุ่มฉ่ำนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นคณะมาจากศรีสะเกษนะครับ ผมจาก <laughs> นะฮะ ก็ทางขึ้นไปน้ำตกผิวนะครับ อยู่ข้างบนนะเนื่องจากฝนตก นะครับ ทางเข้า กาแฟสวยงาม พอผ้าได้กาแฟยังครับ ได้กาแฟแล้วบ่ <laughs> วันนี้พรีเซนเตอร์ของเรานะครับท่ามกลางสายฝนเลย <laughs> ท่านสุภาพบุรุษของเรานะครับ <laughs> ได้กาแฟกันแล้วยังครับ สั่งแล้วใช่ไหมเพิ่งสั่งแล้วใช่ไหม <laughs> ครับ บรรยากาศร้านกาแฟนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับมาถึงก็ได้กินกาแฟหอมๆเลยนะครับ รัตนบุรีน้ำตกผิวจันทบุรีนะครับ อันนี้บาริสต้าของเขามี 4-5 ท่านเลยนะครับ <laughs> อันนี้กลุ่มผู้รอกาแฟนะครับผม หอมกลุ่มเลย บรรยากาศยามเช้าผ่อนคลายครับดูผ่อนคลายดีครับ ทอดอารมณ์ทอดกายกัน <laughs> <laughs> ครับ เย็นๆสั่งหรือยังครับสวัสดีครับพ่อครับ <laughs> สั่งอะไรเอ่ยขอลอกเมนูได้ไหมเนี่ย <laughs> ก๊อปปี้เมนู <laughs> ก็จะสั่งอเมริกาโน่ส้มนะครับ1แก้ว85 บาทนะครับ <laughs> เราก็จะได้เพจเจอร์มานะครับ1อัน นะฮะมันก็จะดังเวลาเราสั่ง ได้เลยนะ อารมณ์ดีนะครับพอได้กินกาแฟกัน <laughs> ช่วงนี้ก็จะดูรีแลกซ์ผ่อนคลายนิดนึงนะครับ <laughs>
เก่งก็ต้องหาที่ลง
อันนี้ก็ช่วงเวลาความสุขของท่านผู้เกษียณนะครับ ช่วงนี้ก็สภากาแฟนะครับดูเครียดกันยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ได้กาแฟมาแล้วนะครับเรียกว่ามาเกียโต้ส้มนะครับ เราก็จะมุ่งหน้ากันต่อนะครับ ในสถานีต่อไป ครับเดินทางกันต่อนะครับ เจอกันสถานีต่อไปครับนะฮะ บ๊ายบายรัตนบุรีนะครับ <laughs> ทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ที่ครัวเข้าท่านะฮะ ท่านคณะนายกมาแล้วนะครับ <laughs> ด้านหลังเป็นห้องน้ำครับหลากสี <laughs> ตอนนี้เรามาทานอาหารเที่ยงกันนะครับ บรรยากาศห้องครัวเหมือนกับโรงแรมเลยนะฮะสวยงามมากนะครับ <laughs> นะฮะ <laughs> เค หิวไม่หิวก็ต้องทานนะฮะไอ้เขาอย่างนี้ <laughs> เป็นไงบ้างครับคุณพ่อครับ
ไม่บอก
ไม่บอก <laughs> โอ้เพิ่งได้เห็นพี่ใหญ่นะครับวันนี้ มาแล้วสวัสดีครับ
คน ครอบครัว
<laughs> บอกกิจจามาแล้วของเรานะครับ <laughs> อันนี้คือ ร้าน ครัวร้านอาหารครัวเข้าท่านะครับ จะมีเค้กอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยนะพนักงานต้อนรับ กันนะครับ หิวไม่หิวก็ต้องทานนะครับเพราะว่าถึงเวลา <laughs> ทานหรือยังครับอร่อยไหมฮะ <laughs> อนุญาตเก็บบรรยากาศคลิปนิดนึงนะ ช่วงทานอาหารนะครับ <laughs>
หยอกหยอกจังเลยเรา หยอกเจ้าเล่นว่าเป็นเจ้าเป็นคน
โอเคครับมีความสุขกับการรับประทานอาหารกลางวันครับ เอาบ๊ายบายโบกกล้องนะครับโบกมือ โบกมือให้กล้องหน่อย โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติ นะครับ เกาะช้างจังหวัดตราดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็ พอเห็นทะเลก็จะหน้าตาสดใสกันนิดนึงนะครับผม <laughs> วัน
อะไรนะสุวรรณภูมิ
วันบุรพา ตอนนี้แล้วก็ ช่วงที่รอขึ้นเรือนะครับก็ช้อปปิ้งได้นะฮะ <laughs> ได้อะไรครับพ่อ ได้หมวก <laughs> นะฮะ ก็ใกล้เริ่มดมยาไปก่อนนะฮะ <laughs> safety อะไรก่อนนะ ช่วงนี้ก็จะตื่นเต้นนะครับ รอขึ้นเรือกัน เราจะใช้เดินทางข้ามเกาะไปประมาณ 40 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วกันนะครับ ได้ตั๋วขึ้นเรือแล้ว ก็เตรียมตัวขึ้นเกาะกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทาง ไปขึ้นเรือนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่เกาะช้าง อ้าว โบกมือให้หน่อยนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้คณะก็รอขึ้นเรือกันนะครับ <laughs> ทักทายกล้องหน่อยครับ ที่ระลึกนะครับ
บอกไล่
<laughs> วันนี้ก็รอขึ้นเรือนะครับ วิวได้บรรยากาศดีนะครับ
คุณธรรมคุณธรรมเราไม่ทำแบบคุณธรรม นี่ช่องไอ้สามไอ้ SS 3 Channel นี่ของแท้ นี่ของแท้
import มาเลย
เอากลับด้วย เอากลับด้วยเอามาแล้วเอากลับด้วย
นะครับพอครับพร้อมไหมฮะ นี่เป็นเรือ เขาเรียกเรือเฟอร์รี่ เรือเฟอร์รี่ ครับ ข้ามเกาะนะครับ นะ
ฝากไปน้ำ
นี่ก็จะเป็นเรือข้ามเกาะนะครับ ที่เห็นก็จะมีอยู่ <laughs> ตื่นเต้นไหมครับท่านรอง <laughs> นะฮะ เป็นคณะเรานะฮะเป็นคณะใหญ่พอสมควรนะครับ80กว่าท่านนะครับ
จะเมานี่แหละ เพราะว่า เรากินยาแล้ว
ก็จะมีรถสวนออกมาเป็นระยะระยะ
เราหลับแล้ว ตัด
บนเรือ ก็ มีร้านอาหารด้วยมี coffee bar ด้วยนะครับ นี่เราก็จะมาที่นั่งแถวหน้า อันนี้ First Class นะครับ แถวหน้าได้เห็นวิวก่อนเพื่อน <laughs> อันนี้จะเป็น First Class นะครับ เป็นแถวแรกนะครับ
เราฉลองที่กรมพัฒนาดิไม่ธรรมดาเลย
<laughs> อันนี้ First Class นะครับ <laughs> อันนี้ ซื้อตั๋วเท่าไหร่ครับทำไมได้นั่งแถวหน้า <laughs> พิเศษกับเพื่อนเลย ท่านนายกไม่นั่ง First Class เดี๋ยวครับแถวหน้า <laughs> สู้ๆนะครับใช่ไหมฮะคือเกาะที่เราจะไป
จังหวะเนี่ยแหละถามเขาเขามีไหมหู
ถ้า40 นาที ก็ มาถึงเกาะช้างแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงเกาะแล้วนะครับ <laughs> หน้าตายังสดใสกันทุกคนนะครับ <laughs> แสดงว่าเรือขับนิ่มมากนะครับ ไม่เมาเรือกันนะครับ <laughs> ยังได้กันอยู่ยังสดใสกันอยู่นะครับ
แบตหมดหัวหน้าแบตหมด
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปขึ้นรถตู้นะครับ เพื่อนำคณะทัวร์ไปยังที่พัก เราก็จะใช้เวลาเดินทางบนรถ
ตู้อยู่ประมาณ30 นาทีนะครับ
นี่เราก็ <laughs> อยู่บนรถทัวร์นะครับในรถตู้นะครับ ที่จะนำพาคณะทัวร์เราไปยัง ที่พักนะครับ แล้วนะครับผมก็คณะเราก็มีทั้งหมด10 คันนะครับ สู่
ที่พักนะครับ ก็จะวิ่งข้ามเขาใช่ไหมลุง กี่โมง
กี่โมง
อันนี้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่มีความ เจริญนะครับ มองไม่ออกเลยว่า ถ้าไม่บอกว่านี่อยู่บนเกาะนี่ก็คงไม่เชื่อนะ
นี่มันเมืองชัดๆนะครับ ที่พักของเราโคโคนัทรีสอร์ทนะครับ โคโคนัทบีชรีสอร์ทนะครับ เรามาเก็บสัมภาระกันนะครับ เตรียมสัมภาระที่ เช็คกระเป๋า ตามแท็กต่างๆรับคีย์การ์ดกันนะครับ คณะของเรา อันนี้ก็เป็นกระเป๋า แล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ เจอกันตอนนี้ตอนเย็นนะครับ งานเลี้ยง 18 นาฬิกานะครับ